คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพักกันเรื่องหนักๆเรื่องเครียดๆกันบ้างนะครับพาคุณผู้ชมเข้าวัดดีกว่าครับไปเที่ยวที่วัดเข้าวัดทำบุญกันนะครับไปเสริมดวงชะตาเสริมบารมีกันครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่วัดป่าแฝกหนองป่ายางตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับวัดแห่งนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรและที่สำคัญณตอนนี้เองเนี่ยที่วัดยังขาดแคลนถาวรวัตถุเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในส่วนใดบ้างไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
วัดป่าแฝกหนองป่ายางตั้งอยู่ที่ สี่หกหก หมู่ เก้า ตำบลบ้านดู่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีญาติโยมผู้ใจบุญได้ถวายที่ดินจำนวนสามไร่ ถวายให้กับพระอาจารย์วิภูมิวชิรกโร พระอาจารย์วิภูมิตั้งใจสร้างวัดเพื่อถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนา เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญและเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม พอชาวบ้านป่าแฝกในละแวกรอบๆพื้นที่ได้เห็นความตั้งใจของพระอาจารย์ จึงรวมใจยกที่ของหมู่บ้านป่าแฝก บริเวณหนองป่ายาง ซึ่งเป็นหนองน้ำของหมู่บ้าน และเป็นที่สาธารณะอีกจำนวน สิบสอง ไร่ เพื่อให้วัดมีพื้นที่กว้างขวางขึ้น เพื่อให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านป่าแฝก และชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงสืบไป
เพราะการดำรงชีวิตทุกวันนี้ถ้าเราใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว การดำรงชีวิตของพวกท่านจะอยู่ ถูกต้องตามคำนองครองธรรมได้ และอีกประการหนึ่งนั้น การเข้าวัดนั้นบุคคล ท่านต่างๆอาจจะคิดว่าเข้าวัดเพื่อมาหวังได้บุญแต่ที่จริงไม่ใช่เข้าวัด จุดประสงค์หลักคือการเข้าวัดเพื่อจะได้ทั้งบุญและจะได้ทั้งสติและธรรมะกลับเข้าไปปฏิบัติกับตัวเอง
บรรยากาศภายในวัดนอกจากนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนจะได้ไหว้พระทำบุญปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาชีวิตแล้ว พุทธศาสนิกชนยังมาขอพรกับพระโพธิสัตว์กวนอิมเทพธิดาผู้ซึ่งมาปลดเปลื้องทุกภัยแก่มวลมนุษย์อีกด้วย ปัจจุบันวัดป่าแฝกหนองป่ายางกำลังก่อสร้างอุโบสถขึ้นหนึ่งหลัง โดยภายในประดิษฐานพระเจ้าหลวงทันใจซึ่งการก่อสร้างอุโบสถเสร็จไปแล้วบางส่วนแต่ก็ยังขาดงบประมาณอีกจำนวนมาก ทางวัดจึงขอบอกบุญมายังพุทธศาสนิกชนที่สนใจร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา
ได้ทำการสร้างพระอุโบสถขึ้นหลังหนึ่ง เพื่อจะให้สืบต่อพระพุทธศาสนา เพื่อจะให้เป็นที่ บำเพ็ญบุญกุศลของ พุทธศาสนิกชนทุก ทุกคน ทำไมถือว่าเป็นการสืบต่อเพราะการสร้างอุโบสถนี้จะเป็นที่ อุปสมบทของพระภิกษุ เพื่อให้ได้สืบต่อพระพุทธศาสนาและเป็นที่ทำบุญ ของบรรดาสาธุชนทุกท่าน ฉะนั้นจึงขอเรียนเชิญเจริญพรให้ได้ร่วมกันสร้างมหาบารมีทานในครั้งนี้
พุทธศาสนิกชนที่อยากร่วมทำบุญสร้างพระอุโบสถวัดป่าแฝกหนองป่ายางสามารถบริจาคได้ทั้งอิฐหินปูนทรายและเงินสด โดยโอนเงินผ่านบัญชีของวัดได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาชื่อบัญชีสำนักสงฆ์วัดป่าแฝกหนองป่ายางหมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 หก ประเภทบัญชีออมทรัพย์